รู้เท่าทันเพื่อสู้โรคยังเข้าใจยิ้มทำใจสดใส และเปิดบานรู้ไว้ก่อน ปรับตัวสู้โรคภัย รับสิ่งใหม่ เปิดใจเพื่อเป็นภูมิต้านทาน เราคอยคุณทุกคนแข็งแรง
สวัสดีค่ะ รายการคนสู้โรคร่วมกับราชวิทยาลัยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมฟื้นฟูดูแลปัญหาเท้า แต่ละท่านจะมีปัญหาอะไรบ้างนั้น เรามีคำตอบมาให้ค่ะ ในช่วงสนทนา
อยากถามคุณหมอนะคะว่าในกรณีที่ว่า เวลาที่เดินนานๆ หรือนั่งนานๆทำไมข้อเท้าถึงบวมคะ
เวลาเราเดินเนี่ยค่ะเราปวดข้อเท้ามากจนต้องนั่งพักแล้วต้องต้องนวดไม่ทราบมันเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ
มีปัญหาที่ชอบเป็นตะคริวนะคะ คือบางทีตอนนอนนะคะก็ จะเป็นตะคริวที่ที่นิ้วเท้าหรือที่ใต้ฝ่าเท้า แล้วก็ เวลหรือไม่ก็เวลาเดิน ถ้าเดินเยอะหน่อยก็จะเป็นตะคริวที่น่อง ค่ะก็ไม่ทราบว่ามันมันเกิดจากอะไรแล้วเราควรต้องเอ่อป้องกันยังไงบ้างอะค่ะ
หลากหลายปัญหาเหลือเกินนะคะสำหรับปัญหาสุขภาพเท้าวันนี้ค่ะ เราได้ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเท้าค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนวพรชัชวาลพานิชค่ะ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูประจำโรงพยาบาลศิริราชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ปัญหาในเรื่องของโรคเท้าเมื่อสักครู่นี้สอบถามมา แต่ละคนมีปัญหามากมายเหลือเกินนะคะ แตกต่างกันไปค่ะ เริ่มด้วยปัญหาเลยอยากจะทราบในเบื้องต้นเลยค่ะว่าตั้งแต่อายุน้อยๆจนถึงอายุที่มากขึ้นค่ะ ปัญหาที่พบมีอะไรบ้างคะ
ก็มีหลากหลายนะคะจริงๆแล้วเวลาเราแบ่งว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เท้ามีปัญหาหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เรามักจะแบ่งตามสัดส่วนของเท้า เช่น นิ้วเท้ามีปัญหาไหมอุ้งเท้ามีปัญหาไหม
อืม ค่ะ อืม
หรือว่าส้นเท้ามีปัญหาไหม
โอ้
นะคะซึ่งถ้าเด็กๆเลย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เจอก็เป็นปัญหาของอุ้งเท้า ส่วนใหญ่เด็กจะมาเจอเรื่องเด็กเท้าแบน
ค่ะ ค่ะอืม
อ่านะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่มักจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับนิ้วเท้า เช่น มีนิ้วหัวแม่เท้าเก มีเท้าผิดรูปนะคะ ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการเดินเยอะ ทำให้เจ็บบริเวณส้นเท้าแบบนี้
อ๋อ
ใช
ค่ะ สำห่รับผู้สูงอายุล่ะคะอาจารย์
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ส่วนใหญ่เจอก็หนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของนิ้วเท้าทางด้านหน้าก็คือเรื่องของนิ้วหัวแม่เท้าเกนะคะ ที่เจอบ่อยมากๆเลย
อืม
ถือว่าเจอเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ต่อมาก็คือเท้าแบนในผู้สูงอายุ
ค่ะ
เท้าแบนในผู้สูงอายุคือตอนเด็กๆเกิดมาเท้าไม่แบน แต่พอโตขึ้นโตขึ้นอายุมากขึ้นเริ่มมีเท้าแบน
อืม คำว่าโรคเท้าแบนนี่มันคืออะไรเหรอคะอาจารย์
อ่าต้องรู้จักอุ้งเท้าก่อนค่ะอ่า
อ่ะอุ้งเท้าค่ะ
คุณหมอเพื่อนรู้จักอุ้งเท้า
ค่ะอืม
อ่าอุ้งเท้าก็คือส่วนที่มันเป็นส่วนโค้ง
เฮ้ยจะเราจะเห็นโค้งๆเวลาที่มองมอ้งดูเวลาแบบเท้าแตะพื้นแล้วเห็นเอ๊ะรูรูตรงนั้นอยู่อ่ามันคือส่วนโค้งตรงนั้นค่ะ
โค้งโค ง อ่าใช่ทีนี้ทีนี้ตอนเกิดมาก็มีไอ้รูนี้นะ
ค่ะ
ค่ะแต่นี่พอโตขึ้นโตขึ้นสักจะเจอประมาณผู้หญิงวัยกลางคนสักประมาณ
กลางคน
ห้าสิบหกสิบอ่านะคะน้ำหนักตัวเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ว่าเส้นเอ็นเนี่ยมันไม่แข็งแรงเหมือนเดิมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออุ้งเท้าที่มันเคยมีจากเคยมีเส้นเอ็นเนี่ยพยุงเอาไว้
อื ม โอ้ ค่ะ ค่ะ
มันเริ่มแบนลงจากเส้นเอ็นเนี่ยมันเสื่อมมันล้านะคะกลายเป็นอุ้งเท้าแบนในผู้ใหญ่
อื ม อื
ทำให้เกิดอาการปวด
ม
ปวดไม่ได้ปวดแค่เท้านะปวดไปถึงเข่าปวดไปถึงหลังได้
โอ้โฮค่ะปวดมาถึงเข่าแล้วก็หลังเลยนะคะโอ้อันนี้อันตรายเหมือนกันอันนี้พบได้ในผู้สูงอายุนะคะ
นะคะใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าพบแล้วเกิดอาการค่ะเราจะมีวิธีการในการดูแลไหมคะ
มีค่ะมีค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่าโรคเนี่ยของเท้าทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุเนี่ยหนึ่งเกิดจากพันธุกรรมนะคะเช่นนิ้วหัวแม่เท้าเกอย่างเงี้ยเกิดจากพันธุกรรมนะคะแต่ส่วนใหญ่เกิดจากการใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อถ้าผู้หญิงนี่คงเป็นรองเท้าส้นสูงเยอะๆอะไรอย่างงี้ไหมคะอาจารย์อุ๊ยเป็นค่ะ
อ่าใช่ค่ะ อ่าคือคือส่วนใหญ่แล้วอย่างอย่างผู้ที่วัยกลางคนอย่างเงี้ยสักประมาณอายุสักประมาณห้าสิบหกสิบมาเจอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วัยรุ่นของท่านเนี่ยจะเป็นยุคหกสิบซึ่งรองเท้าทั้งแหลมทั้งสูง
อ
นะคะเพราะฉะนั้นนิ้วหัวแม่เท้าเกเจอได้เยอะนะคะปวดเท้าปวดน่องเจอได้เยอะแล้วก็อุ้งเท้าที่มันแบนลงก็เจอได้เยอะเหมือนกัน
ืม ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้เวลาที่เวลาคนไข้มาหาค่ะอาจารย์เรามีวิธีในการตรวจยังไงบ้างคะ
นะคะ ค่ะก็คือเราจะมีการตรวจเท้านะคะการตรวจเท้าก็คือเราตรวจจากการตรวจร่างกายธรรมดาก่อนก็คือ
ค่ะ อืม
ให้ผู้ป่วยเนี่ยยกเท้าขึ้นมาเราขยับเท้าดูข้อต่อดูอะไรต่างๆจากนั้นให้ยืนเขย่งเท้าให้ดูหันหน้าหันหลังให้ดูเดินให้ดูแล้วอาจจะมีเครื่องมือพิเศษเช่นเครื่องมือเพื่อตรวจดูการกระจายน้ำหนักของเท้านะคะแบบนั้นที่เรียกว่าโปโดสโคปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะอ๋อมีอุปกรณ์ตรวจด้วย
มีอุปกรณ์ตรวจด้วยจนกระทั่งถึงการเหยียบลงบนแผ่นคอมพิวเตอร์แล้วก็
ค่ะ
ออกมาเลยเห็นเป็นแนวเลยว่าน้ำหนักกดเท่าไหร่ยังไงนะคะที่จอคอมพิวเตอร์อย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ
อืมเป็นการตรวจที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับปัญหาโครงสร้างของเท้าเราค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งปัญหาที่ผู้สูงอายุมักจะเป็นเพราะว่ามีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะคะเบาหวานค่ะเขาสามารถทำให้เกิดโรคอะไรในเท้าเราได้รุนแรงไหมคะอาจารย์
ค่ะ เบาหวานเนี่ยทำให้เกิดปัญหาของเท้าได้มากแล้วว่าในคลินิกสุขภาพเท้าที่ศิริราชเนี่ยครึ่งหนึ่งคือปัญหาเท้าเบาหวานเลยนะคะ
ค่ะ โอ้
ทำไมถึงเกิดปัญหาเท้าได้ในคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
หมอเพื่อนทายซิเกิดจากอะไรนะ
เออ จากหลอดเลือดของเขาที่ไปเลี้ยงที่ไม่ดีรวมถึงภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีด้วยติดเชื้อก็ง่ายด้วย
ใช่ ใช่เลยค่ะ คือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยพอมีน้ำตาลในเลือดสูงๆเนี่ยทำให้หลอดเลือดเล็กๆนะคะมันอุดตัน
อืม ค่ะ ค่ะ
หลอดเลือดเล็กๆไปที่ไหนคะหลอดเลือดเล็กๆไปที่ตา
อืม
ไปที่ไต
อืม
แล้วก็ไปที่ทีนนะคะนะคะนะไปที่เท้านะคะอ๋อทำให้เกิดอะไรคะปัญหาคือเท้าชา
ค่ะ <laughs> จำง่ายเลยค่ะ ค่ะ
เท้าชา เพราะว่าเส้นประสาทเนี่ยมันไม่มีเลือดไปเลี้ยง
อืม
ทีนี้พอเท้าชาปุ๊บไปเตะไปโดนอะไรไม่รู้สึกแล้วนะคะปัญหาก็คือว่าเกิดแผลโดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
นอกจากนั้นเส้นประสาทที่นอกจากรับความรู้สึกเสียละ เส้นประสาทสั่งการก็เสีย ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันลีบเล็กนะคะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อขาปกติ แต่กล้ามเนื้อในเท้ายังปกติ ทำให้เกิดการเสียสมดุล เท้าก็จะมีการผิดรูปเหมือนนิ้วเท้าหงิกๆขึ้นมานะคะ เท้าผิดรูป เวลาเดินน้ำหนักลงผิดปกติ แถมชาอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเกิดแผลที่เรียกว่าเป็นแผลเรื้อรัง เป็นแผลที่คนไข้ไม่ใส่ใจเพราะไม่เจ็บ
อื
อันนี้คือปัญหาที่เราเกิดได้ในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน
ม ค่ะ โอ้เห็นภาพมากเลยค่ะ แล้วยิ่งไม่เจ็บก็ยิ่งไม่มาหาหมอด้วยเพราะคิดว่าปกตินะคะ
ใช่ค่ะ
อืมถ้าสมมติว่าคนไข้ที่เดินเข้ามาค่ะเราไล่ความผิดปกติที่อาจารย์พูดเมื่อข้างต้นเลยค่ะเรามีวิธีในการดูแลอย่างไรบ้างคะ
อ่าเราเอาลองดูทีละปัญหาดีไหมคะ
ค่ะ
ปัญหาเอาเอาที่ปัญหา ท็อปฮิตมากที่สุด คือปัญหานิ้วหัวแม่เท้าเก
ค่ะ
เมื่อกี้พบหลายท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ปัญหานิ้วหัวแม่เท้าเกเนี่ยที่เราเจอว่ามีปัญหาบ่อยที่สุดคือคนไข้ใส่รองเท้าไม่ได้เพราะใส่แล้วมันเจ็บเจ็บตรงไหน
อืม
เจ็บที่มันปูดปูดตรงบริเวณนิ้วที่มันเกนะคะ
ค่ะ
ถามว่า คุณหมอคะ จะตัดรองเท้ายังไงให้นิ้วมันหายเก คำตอบคือมันทำไม่ได้ค่ะ ถ้านิ้วหัวแม่เท้ามันเกไปมากๆแล้ว สิ่งที่ต้องทำคือคุณจะต้องผ่าตัดเพื่อแก้ไขการผิดรูปของนิ้วเท้านั้น
อืม
คนไข้ก็จะ อืม แล้วแบบไม่ผ่ามีไหมคะเออ
อืมไม่ค่อยมีใครชอบผ่าตัดด้วย
ไม่ผ่าก็ต้องตกลงกันก่อนว่าได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการไม่ผ่าเนี่ยคือการหยุดไม่ให้มันเกมากขึ้น ไม่ใช่การจับมันกลับมาตรงใหม่
อ
นะคะ
ื
ทำได้หลายวิธีเช่น
ม ค่ะ
การใส่ที่ดามนิ้วหัวแม่เท้า
อ๋อ
อ่า การทำแผ่นรองในรองเท้าที่เหมาะสมนะคะ
ค่ะ
การเลือกใส่รองเท้าที่เหมาะสม คือรองเท้าด้านหน้าต้องหัวโตและกว้างพอ หนังนิ่มพอ เพราะถ้าหนังไม่นิ่มหัวเล็ก มันก็จะบีบ บางคนเนี่ยสมมติว่านี่เป็นเท้าปุ๊บ
อืม
จะดูแค่ไอ้ตรงที่ปูดๆตรงเนี้ยพ้น
ค่ะ
แต่เนี้ยข้างหน้าข้างบนเนี่ยแคบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะบีบตรงนี้ พอบีบตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ยิ่งโก่ง โก่งกลายเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ไม่หายค่ะเพราะฉะนั้นื
อ ม
เราจะต้องใส่รองเท้าที่มันมีขนาดใหญ่กว้างถึงนิ้วเท้าเลย
ค่ะ
ให้นิ้วเท้าเนี่ยเรียงได้ทุกนิ้วไม่บีบหรือหนีบเข้าหากัน ถึงจะเป็นรองเท้าที่เหมาะสมสำหรับนิ้วหัวแม่เท้าเก
อ๋อแล้วแผ่นรองที่อาจารย์พูดถึงนี่คือเขาช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
แผ่นรองจะช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักค่ะเพราะว่าพอนิ้วหัวแม่เท้าเกปุ๊บ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เกิดมาก็เกิดเกิดขึ้นมาก็คือว่า การกระจายน้ำหนักเวลาเหยียบเนี่ยมันจะมาลงตรงจุดที่มันควรจะไม่ไม่ควรจะลง คือปกติแล้วเนี่ยเราควรจะลงตรงบริเวณนิ้วหัวแม่เท้าเยอะเพราะมันเป็นนิ้วที่ใหญ่
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าพอมันเกไปแล้ว มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ลงน้ำหนักไม่ได้ ก็เลยขยับมาที่จุดอื่นค่ะทำให้คนไข้เจ็บฝ่าเท้าตามมาค่ะ
ค่ะ
ปัญหานี้เจอได้ แก้ไขด้วยการทำแผ่นรองที่เหมาะสมเราอาจจะทำแผ่นรองที่เหมาะสมขึ้นมา
อืม
ให้จุดตรงบริเวณที่รับน้ำหนักเนี่ยให้ใช้วัสดุที่มันนุ่มขึ้นนิ่มขึ้น หรือเขาอาจจะแค่ใส่รองเท้าที่พื้นนุ่มๆ ก็ช่วยแก้ไขปัญหานี้แล้วนะคะ
อืม อันนี้คือแผ่นตัวตัวอย่างแผ่นรองนะคะที่เอาไปใส่
อันนี้เป็นตัวอย่างแผ่นรองค่ะ
อันนี้ต้องใส่เฉพาะในรองเท้าที่เป็นผ้าใบเท่านั้นหรือว่ายังไงไหมคะอาจารย์
รองเท้าแตะก็ได้ รองเท้าแตะสวมก็ใส่ได้ อ่า แต่ต้องเป็นรองเท้าแตะสวมที่
อ๋อ ตรงแบบที่มีที่ที่มีที่คาดข้างบน
อ่าใช่ใช่ที่มันต้องขยับความกว้างได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นคีบๆอย่างรองเท้าปิ๊บกับติ๊บตอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า อย่างเงี้ยมันใส่ไม่ได้นะคะ นะคะ
อืม อันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ อันนี้ก็คือเหมือนกันไหมคะ
อันนี้เป็นตัวรองอุ้งเท้าค่ะ ตัวนี้จะใช้สำหรับกรณีคนที่มีอุ้งเท้าสูงหรืออุ้งเท้าแบน
อ๋อ
เป็นความผิดปกติของอุ้งเท้าและ อันนี้คือตัวรองอุ้งเท้านะคะ
ค่ะ อืม
คนที่อุ้งเท้าสูงปัญหาคืออะไร ปัญหาของคนอุ้งเท้าสูงคือ พอเวลาเดินเนี่ย ความที่อุ้งเท้าเนี่ยมันสูง เท้ามันโก่งขึ้นมา น้ำหนักมันจะอยู่ที่ไหนคะ ตรงบริเวณด้าน ตรงบริเวณขอบ ตรงบริเวณอุ้งเท้าเนี่ย น้ำหนักไม่ลงละ มันจะมาลงตรงบริเวณฝ่าเท้า ส้นเท้า ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเจ็บฝ่าเท้าและส้นเท้าได้ง่าย กลุ่มนี้ก็จะเจอเป็นแบบนั้นไป ถ้าเรามีตัวรองอุ้งเท้าปุ๊บ มาช่วยยังไง พอใส่เข้าไปตรงบริเวณอุ้งเท้าปุ๊บ
ค่ะ
มันทำให้อุ้งเท้ารับน้ำหนักบ้างแล้ว กระจายน้ำหนักออกไป
อืม
คนไข้ก็ทำให้เจ็บฝ่าเท้าน้อยลง เจ็บส้นเท้าน้อยลง หนังด้านที่ขึ้นบริเวณฝ่าเท้าก็ขึ้นน้อยลง
อื
นะคะ
มค่ะ
แต่กับการคนอุ้งเท้าแบน แล้วจะใส่มันทำไมล่ะ ก็ใส่มันทำให้เกิดอุ้งเท้าไง เพราะว่าเวลาวางน้ำหนักปุ๊บ
อืม
เท้าแบน
ค่ะ
แต่บางคนพอยกเท้าเอ้ยมีอุ้งนะคะ พอเส้นเอ็นพยุงอุ้งเท้าอ่ะมันทำงานไม่ดีถูกไหม
อืม
เราต้องหิ้วให้เส้นเอ็นมันหิ้วอุ้งเท้าตลอดเวลามันไม่ไหวค่ะ
ค่ะ
เอาตัวเนี้ยมาลอง
อา ให้ช่วยพยุงไว้
ใช้ช่วยพยุงหน่อยนะคะพอช่วยพยุงปุ๊บ
ค่ะ
เส้นเอ็นทำงานน้อยลง เส้นเอ็นก็พอทำงานน้อยลงก็ไม่ค่อยปวด เท้าไม่ค่อยปวด และอุ้งเท้าก็เกิดขึ้น อุ้งเกิดอุ้งเท้าขึ้นเพราะมีตัวหนุนขึ้นมานะคะ
อื
ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ม อืม อยากบอกว่าได้ผลมากเลยค่ะ เพราะว่าปกติเราเป็นคนเท้าแบน
อ่า
<laughs> เราได้รับตัวนี้มาจากศิริราชด้วยค่ะ
ไอตัวนี้ไป
เอามาใช้แล้วคือรู้สึกว่าเวลาที่เราเดินเนี่ยมันสบายมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าอาการปวดตรงบริเวณนั้นเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะที่พบมากเลยในวัยสูงอายุก็คือนิ้วนะคะที่เกไปนะคะ นิ้วโป้งเท้าที่เก
ค่ะ
ส่วนปัญหาอย่างอื่นอีกล่ะคะอาจารย์ที่เราพบค่ะ
ปัญหาอีกอันนึงที่เราเจอก็คือตรงบริเวณส้นเท้าแล้วค่ะ เจ็บส้นเท้าเวลาเดิน ไม่ทราบว่าอาจจะมีบางท่านเคยเจ็บส้นเท้าเวลาเดิน พอไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะบอกมันคือรองช้ำ
อ่ะ
อ่ามันคือรองช้ำนะคะทีนี้ผู้สูงอายุที่เจ็บส้นเท้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรองช้ำเสมอไปนะคะ
ค่ะ
ถามว่าเกิดจากปัญหาอื่นได้ไหมได้ ปัญหาที่เจอรองช้ำเนี่ยอันดับหนึ่งมาท็อป สิบ
อืม
แต่ว่าที่รองลงมาคือตรงบริเวณฝ่าเท้าตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยมีไขมันน้อยลง จากการที่เราอายุเพิ่มขึ้น
ค่ะ
พอเราอายุเพิ่มขึ้นไขมันที่มาอยู่ตรงบริเวณหน้าเท้าฝ่าเท้าน้อยลง
อืม
พอน้อยลงปุ๊บเราเดินกระดูกชนพื้นนะคะมันเจ็บไหมมันก็ต้องเจ็บเจ็บกว่าที่มีไขมันนุ่มๆมาลองนะคะอันนี้แก้ไขด้วยการใส่รองเท้าพื้นนุ่มใส่รองเท้าพื้นนุ่มแต่ถ้าเป็นรองช้ำปุ๊บ
ค่ะ อืม
รองช้ำเกิดจากพังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบ
ค่ะ
นะคะพังผืดใต้ฝ่าเท้าคืออะไรไม่ใช่เป็นพังผืดแผลเป็นนะมันเป็นพังผืดที่ทุกคนเกิดมาต้องมีอยู่แล้วนะคะติดบริเวณส้นเท้าทอดไปที่นิ้วเท้าทุกนิ้วเพื่อใช้ในการยืนเดินนะคะทีนี้พอยืนเดินมากๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้พังผืดเนี่ยมันตึงนะคะพอมันตึงมากๆเข้า
ค่ะ
สังเกตว่าโรคนี้จะเกิดอาการเจ็บตรงบริเวณเวลาเราเหยียบพื้นก้าวแรกพอเราลงจากเตียงก้าวแรกๆเหยียบพื้นจะเจ็บพอเดินไปสักพักดีขึ้นเพราะอะไรเพราะพังผืดที่ตึงตรงเนี้ยพอเรานอนเนี่ยค่ะเท้าแล้วก็หย่อนหย่อนตามแรงโน้มถ่วงของโลกไอ้พังผืดตรงเนี้ยมันก็หดสั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ไม่รู้สึกอะไรพอเราลองเหยียบพื้นปุ๊บเท้าก็แผ่ออกมาพอเท้าแผ่ออกมาปุ๊บพังผืดก็จะดึงเหมือนกับโดนกระชากออกจากกันจุดที่มันกระชากมากที่สุดคือจุดที่มันเกาะตรงส้นเท้ามันก็เหมือนโดนดึงกระชากออกมาคนไข้จะบอกรู้สึกเจ็บแป๊บ พอเดินไปสักพักค่อยดีขึ้นเพราะอะไรเพราะพังผืดตรงนี้มันยืดแล้ว
อืม
นะคะแต่ทุกเช้าทำให้เกิดการทำร้ายมันกระชากมันทุกเช้าทุกเช้ามันก็เลยกลายเป็นการบาดเจ็บเรื้อรังกลายเป็นการเจ็บส้นเท้าเรื้อรังได้นะคะ
อืมวิธีการแก้ไขก็คือ
วิธีการแก้ไขคือนวดพังผืดฝ่าเท้าก่อนตื่นนอนตอนเช้าก่อนเหยียบพื้นก้าวแรก
อ๋อตัดปัญหาซะเลย
อ่าตัดปัญหามันซะเลย
ยืดเลยค่ะ
ใช่ค่ะเราไม่อยากเป็นนะเรายืดมันซะเลยวิธีการนะคะสมมตินี่เป็นเท้าแล้วเนาะจะหยิบเท้าหมอเพื่อนมาก็กระไรนะคะนะคะเราก็ดึงสมมติว่านี่คือ
ค่ะ ค่ะ
หลังเท้านี่คือฝ่าเท้านะคะเราก็จับนิ้วเท้าให้ตึงตรงนี้
อืมทั้งสี่นิ้วค่ะ
เราจะเจอแนวอ่าสมมติว่านี่เป็นเท้านะ
ค่ะ
เราจับตึงปุ๊บเราจะเจอแนวพังผืดตรงนี้เลยค่ะเรา
อืม
พอตึงปุ๊บเราหย่อนมันนิดนึงแล้วเรานวดเบาๆตรงบริเวณแนวพังผืดอ๋อ
อ๋อ สบายค่ะ สบาย
ถ้านวดแล้วนี่นวดมือยังสบายเลยเนาะนี่นวดมือสบายไปถึงเท้า
โอ้โห
<laughs> โอเคเรานวดเท้านะคะ
อ๋อง่ายๆเลย
เรานวดเท้าแบบนี้ก็สบายขึ้น
ค่ะอ๋อ
นะคะ
เป็นปัญหาที่พบบ่อยสองปัญหาหลักเลยนะคะที่มักจะมานะคะรวมถึงอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วว่าวิธีในการดูแลเท้าที่เป็นเบาหวานเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงการนวดเลยค่ะ
ค่ะ
แหมเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงการนวดนะคะ หลายคนนะคะคำถามจากทางบ้านถามมาว่าการที่เราไปนวดฝ่าเท้าเวลาที่โอ้โหเห็นตามร้านต่างๆนวดฝ่าเท้าเอ๊ะมันมีข้อดีไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันมีข้อเสียหรือเปล่าแล้วการที่บางทีเนี่ยไม่ใช่นวดธรรมดาแต่มีอุปกรณ์ในการช่วยนวดด้วยเขาส่งผลดีหรือผลเสียกับร่างกายอย่างไรบ้างคะ
อืม จริงๆแล้วการนวดฝ่าเท้าเนี่ยนะคะถ้านวดอย่างถูกต้องเนี่ย
ค่ะ
นวดธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นได้
อืม ค่ะ
ไปนวดได้ถามว่าอยากนวดได้ไหมได้ไม่มีปัญหาถ้าคุณมีความรู้สึกที่เท้าปกติ โอเคไหมคะแต่ถ้าเราเป็นเบาหวานเท้าชาเราไปนวดเนี่ยเขานวดจนเจ็บเราไม่รู้เขาหักเขาบิดเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ โอ
เราเจอ้ว่าปัญหาบาดเจ็บมีกระดูกเหมือนกับเส้นเอ็นกระดูกอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นตามหลังจากการนวดเนี่ยเจอได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะไม่แนะนำให้คนไข้ที่เท้าชาเช่นคนเบาหวานไปนวดเท้าแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเท้าเราการรับความรู้สึกปกติเราไปนวดได้เพราะถ้าเขานวดเราเจ็บเราโวยวายได้ถูกไหมคะอ่า
อืมค่ะ ค่ะ อืม
หรือประเภทเอาไม้มากดโดยเฉพาะถ้าเป็นรองช้ำนะจะกดที่ไหนคะกดตรงส้นจนน้ำตาร่วงเลยพอเขาเห็นเราน้ำตาไหลเขาจะดีใจมากเขาจะกดต่อไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องนวดอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่นวดอย่างนี้พังผืดไม่สลายอันนี้คือคำพูดของคุณหมอนวดนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คำตอบคือ
ในความเป็นจริงล่ะคะ
ในความเป็นจริงคือมันมันทารุณไปค่ะคนไข้มาเดินกระเพกไปอีกสามวันอย่างเงี้ยไม่ไหวให้บอกคุณหมอไปเลยว่าเอาเบาๆก็ได้จริงๆเราต้องการนวดพังผืดข้างบนตรงนี้นะคะเราไม่ได้ไปต้องการกดตรงนี้
ค่ะ อืมโอ้ยอันนี้สำคัญเลย
อ่า
ค่ะ
หมอมักจะบอกคนไข้ว่าไปนวดได้แต่ถ้าเขาจะนวดตรงจุดที่เจ็บเนี่ยให้เขายั้งไว้ก่อนให้เขายั้งไว้ก่อนถ้านวดจนเจ็บจนระบมและจนเดินไม่ได้เนี่ยกลายเป็นข้อเสียไม่ใช่ข้อดี
ค่ะ อื
นะคะ
มค่ะหรือถ้าจะนวดจริงๆก็คือเลื่อนขึ้นมานวดข้างบนบนนิดนึง
ใช่นวดข้างบนๆเอาให้ผ่อนคลายนะคะ
ค่ะหลากหลายปัญหาเหลือเกินอีกหนึ่งคำถามค่ะบางท่านมักที่จะเป็นตะคริวบ่อยๆค่ะสาเหตุเกิดจากอะไรอะคะ
ตะคริวที่น่อง
ใช่ค่ะเกร็ง
ค่ะ
ที่น่องแล้วก็เป็นบ่อยมากเลย
ตะคริวน่องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนบอกว่าเกิดจากขาดแคลเซียมไหมนะคะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่แล้วคนไข้ของเราส่วนใหญ่เกิดจากการใช้งานเยอะไปเดินเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มี midnight sale ตะลุยเดินใหญ่เลยไม่หยุดนะคะพอเดินไม่หยุดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือน่องตรงเนี้ยมันใช้งานเยอะกล้ามเนื้อมันตึงค่ะพอเจออากาศเย็นนิดนึงตอนที่เรานอนอากาศเย็นฝนตกกล้ามเนื้อน่องที่ตึงมันจะหดเพื่อเก็บความร้อน
ค่ะ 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 อืม
พอมันหดเพื่อเก็บความร้อนด้วยความที่มันตึงอยู่แล้วพอหดไปอีกนิดนึงคราวนี้กลายเป็นตะคริวเลย
อ๋อ
นะคะแล้วลองสังเกตตะคริวข้างไหนก็จะเป็นข้างนั้นเป็นมันอยู่นั่นแหละไอ้ข้างเดิมนะคะวิธีการแก้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ยืดกล้ามเนื้อน่อง
ทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อ่ายืดกล้ามเนื้อน่องทำอย่างไรบ้างวิธีแรกเราเรียกว่าถ้าเกาะเก้าอี้หรือเกาะกำแพงก็ได้เราต้องสาธิตดีไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าเราต้องสาธิตเดี๋ยวเราจะ
อืม ค่ะ
สาธิตกันเองอ่าได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าสมมติว่านี่เป็นเก้า
เกาะเก้าอี้อ่านี่เป็นเก้าอี้เลยค่ะ
เกาะเก้าอี้อ่าเก้าอี้นะคะเราต้องการยืดขาไหนเราจะเอาขานั้นไว้ด้านหลัง เข่าด้านหน้างอ
อ่า
ขาหลังตึง แล้วจริงๆเราต้องถอดรองเท้าให้ส้นเท้าชิดพื้นนะคะ
อ๋อ
พอเรางอไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าน่องเนี่ยตึง
ด้วยด้วย
น่องเนี่ยตึง อันนี้เป็นท่าแรกนะคะ
ค่ะ
ท่าแรก
ท่าแรก
หรือว่าท่าที่สองนะคะ ก็คือว่าเราหาขั้นบันไดอาจจะเคยเห็นขั้นบันไดสเต็ปประตูเงี้ย แล้วเอาเท้าไปพาด
ค่ะ
มันก็จะตึงมาที่น่องได้ บางคนอาจจะเคยทำ
อืม ค่ะ
นะคะ
พาดสูงขนาดไหนคะ
ก็คือเราเอาเท้าไปพาดให้มันเหมือนกับ พอเราพาดไปแล้วเนี่ยน่องมันจะตึงค่ะ เอาแค่รู้สึกว่าน่องตึง
ค่ะ เอาให้รู้สึกน่องตึงพอนะคะโอ้โหไม่ต้องสูงมาก
ใช่ ไม่ต้องสูงมากทีนี้ถามว่าไอ้ขั้นบันไดเนี่ยจะเอาสูงแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับเท้าเรายาวแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นคนเท้ายาวมากๆอาจจะใช้ขั้นบันไดธรรมดาได้ แต่ถ้าเราแบบเท้าปกติเบอร์หกเบอร์เจ็ดเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
step step ประตูมากกว่าที่จะเป็นขั้นบันได
อ๋อก็ขั้นน้อยลงมาก่อนนั้นนิดนึงค่ะ
นะคะ ใช่ แต่ข้อเสียของอันนี้คือไอ้ขั้นบันไดหรือ step ประตูเนี่ยมันมักจะเป็นมุมฉากแล้วมันเจ็บนะคะศิริราชเขาก็เลยคิดไอ้ตัวประดิษฐ์ไอ้ตัวอุปกรณ์ยืดกล้ามเนื้อน่องตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับโฟมบุและหลักการเดียวกับพาดบันไดเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาเท้าเนี่ยพาดลงบริเวณอุปกรณ์นี้ ก็จะยืดกล้ามเนื้อน่องได้
ได้ค่ะนี่ก็เป็นการออกกำลังกายในการยืดกล้ามเนื้อน่องอีกหนึ่งปัญหาค่ะที่ทุกคนมักจะเป็นเลยบอกว่าทำไมนั่งนานๆยืนนานๆเท้ามันชักบวมๆแปลกๆอันนี้ผิดปกติไหมคะ
ค่ะ ผิดปกติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นความผิดปกติของหนึ่งถ้าบวมไม่ปวด
อืม
คือนั่งห้อยขาแล้วมันบวมเนาะ แต่ว่าอาการบวมเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดการปวดอะไร
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากหลอดเลือดดำที่เท้าที่ขาตรงเนี้ยนะคะ ลิ้นหลอดเลือดดำเนี่ยมันบกพร่อง
ค่ะ อ
เจอได้ในืผู้สูงอายุนะคะ
ม
คือลิ้นหลอดเลือดดำเสื่อมนะคะ
ค่ะ
ปกติแล้วร่างกายเราหัวใจเราสูบฉีดเลือดแดงไปที่ขา แล้วก็จะกลับมาทางเลือดดำถูกไหมคะ หลอดเลือดดำ แต่ปรากฏว่าหลอดเลือดดำเนี่ยหัวใจมันหมดแรงแล้ว พอแล้วมันขึ้นมาเนี่ยมันต้องต้านแรงโน้มถ่วงของโลกขึ้นมา มันขึ้นมาเฉยๆมันหมดแรง เพราะฉะนั้นหลอดเลือดดำจะสร้างมี one way valve หรือว่าลิ้นกั้นไว้ พอเลือดขึ้นจะไม่ให้ลง
ค่ะ
ไม่ให้ท้นกลับมาก็มีลิ้นกั้น มีลิ้นกั้นไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าพอเราอายุมากขึ้นไอ้ลิ้นเนี่ยมันเริ่มไม่ดีมันรั่ว เพราะฉะนั้นพอมันสูบฉีดกลับเข้าสู่หัวใจปุ๊บมันขึ้นมาแล้วมันย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็ย้อนกลับ
อื
มันก็เลยทำให้เลือดในหลอดเลือดดำเนี่ยมันเยอะ
ม ค่ะ
พอแรงดันมันเยอะมันเลยท้นออกมาข้างนอก กลายเป็นเส้นเลือดขอดแล้วก็ขาบวม
อื
นะคะ
ม
วิธีรักษาก็อย่านั่งห้อยขานาน
ค่ะ
ก็จะแก้ได้แล้ว หรือบางคนก็อาจจะเคยได้ยินพวกถุงน่องต่างๆที่ใส่นะคะ
ค่ะ ค่ะที่เอาไว้ใส่
ใช่นะคะ
อืมเป็นวิธีการแก้ไขอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นก็ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ช่วยไหมคะอาจารย์ต้องเป็นท่าไหนพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ออกกำลังกาย เรื่องเรื่องเท้าบวมเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะในการกลับเข้าไปให้ตัวเลือดเขากลับขึ้นไป
อ๋อ ก็อาจจะมีในเรื่องของการขยับข้อเท้าขึ้นลงนะคะ
อ
ก็คือ
ืม
เรานั่งเราเราจะไม่นั่งห้อยนะ เราจะนั่งพาดบนเก้าอี้ แล้วก็ขยับข้อเท้าขึ้นลง
ค่ะ
การขยับข้อเท้าขึ้นลงทำให้กล้ามเนื้อที่ที่น่องตรงนี้มันปั๊มอะค่ะ มันเหมือนขยับแล้วปั๊มให้เลือดกลับเข้าสู่หัวใจได้นะคะ
โหเห็นภาพชัดมากๆเลยค่ะวันนี้เราทุกคนมีสุขภาพเท้าดีทั่วหน้าแน่นอนนะคะรวมถึงอย่าลืมสังเกตนะคะ
ค่ะ
ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดนะคะ มีความผิดปกติอะไรต้องรีบมาพบคุณหมอรวมถึงบุคคลที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว อย่าลืมว่าการออกกำลังกายของท่านรวมถึงการนวดนะคะ สังเกตดูดีๆด้วยนะคะ การนวดที่แรงเกินไปอย่างที่อาจารย์บอกก็คือไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ
วันนี้ได้คำแนะนำอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องเท้าต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ยินดีค่ะ
นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข มาเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้เน้นในหัวข้อ ร่วมสร้างอารมณ์ดีให้ทุกชีวีมีความสุข เพื่อให้ความรู้และส่งเสริมให้ประชาชนคนไทย ทุกเพศทุกวัยได้มีสุขภาพจิตที่ดี โดยมีวิธีจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง และคนรอบข้างได้อย่างสมดุล พร้อมทั้งขจัดอารมณ์ขุ่นมัว ความเครียดในทุกกลุ่มวัย ด้วยการใช้เทคนิคสามใจ คือสบายใจ พอใจ และภูมิใจ
ผู้ที่เป็น มีมีสุขภาพจิตที่ไม่ดีนะมีความเครียดตลอดเวลานี้สิ่งเหล่านี้นำมาซึ่งโรคทางกาย มากมายนะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันสูงนะโรคหัวใจต่างๆนะโรคสมอง เส้นเลือดสมองแตกต่างๆเนี่ยนะฮะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวนำมาเรื่องความไม่สบายใจความเครียดต่างๆเป็นมากๆเข้าก็เกิดโรคซึมเศร้าเกิดโรคทางจิตตามมานะฮะสิ่งเหล่านี้ทั้งปวงนะฮะหากพวกเราอยากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ก็ติดสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนของกรมสุขภาพจิตนะหนึ่งสามสองสามซึ่งจะให้คำแนะนำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ปัญหาที่เราเจอบ่อยในเรื่องสุขภาพจิตผู้สูงอายุก็มีสามประเด็นด้วยกันนะฮะประเด็นแรกที่เจอบ่อยสุดก็คือผู้สูงอายุนี่มีความวิตกกังวลแล้วก็อาจมีความเครียดแล้วในที่สุดก็ลงท้ายด้วยซึมเศร้าซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในผู้สูงอายุ ส่วนประเด็นที่สองเองเนี่ยอาจจะมีโรคจิตในผู้สูงอายุซึ่งโรคจิตผู้สูงอายุนี่ก็ไม่เหมือนโรคจิตในวัย วัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องของสมองที่ อาจจะทำงานไม่ได้ดีไว้ด้วยนะฮะและประเด็นที่สามก็คือภาวะสมองเสื่อมในส่วนผู้สูงอายุเองเนี่ยก็ต้องเริ่มตระหนักนะในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นวิธีการอันหนึ่งผมคิดว่าอาจจะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในวัยเดียวกันเพราะเพื่อนวัยเดียวกันก็มีปัญหาเหมือนกันก็ได้แลกเปลี่ยนกันการที่เรารู้สึกว่ามีเพื่อนในวัยเดียวกันมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยสบายใจขึ้นนะฮะว่าก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้เหมือนแปลกเปลี่ยนจากคนอื่นอันนี้ก็ทำให้สบายใจขึ้นแต่อีกอันหนึ่งที่จะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึก refresh หรือสดชื่นขึ้นได้เนี่ย ก็อาจจะคบคนที่ต่างวัยลงมานะอาจจะรุ่นเด็กรุ่นหลานเนี่ยมีการสอนประสบการณ์ต่างๆนะก็ทำให้รู้สึกเหมือนการให้ก็ทำให้มีรู้สึกความศักดิ์ศรีมีความภูมิใจ
ติดตามชมรายการคนสู้โรคได้ทุกวันจันทร์อังคารตีห้าครึ่งถึงหกโมงเช้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ